ครับขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ ทั้ง สองหมื่นสี่พัน ท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปราสาทสระกำแพงน้อยนะครับ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในนะครับปราสาทที่เป็นเทวสถานสำหรับบูชา เทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเป็นศิลปะขอมนะครับ ศิลปะขอมซึ่งเป็นลักษณะของปราสาทสี่เหลี่ยมย่อมุมนะครับ มีขนาดเล็กนะครับกว่าปราสาทสระกำแพงใหญ่นะครับ มากพอสมควรนะครับ เดี๋ยว อันนี้เป็นด้านนอกนะครับ จะมีลักษณะเป็นหินศิลาแลงที่ก่อขึ้นเป็นชั้นๆนะครับ ตามที่ เอฟ ซี เห็นนะครับ ขอบคุณการเข้ามารับชมในนี้นะครับ เอฟ ซี ชาวศรีสะเกษนะครับ หรือ เอฟ ซี พี่น้องทั่วไทยและก็ทั่วโลก ผมฝากช่วยแชร์ต่อด้วยนะครับ เป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวหรือสถานที่ท่องเที่ยวของไทยนะครับ วันนี้ผม อยู่ที่ปราสาทสระกำแพงน้อยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโบราณสถานสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของไทยเรา โดยเฉพาะจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แม้ว่าจะได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะขอมแบบบายนนะครับ แต่ก็ถือว่า เป็นปราสาทที่แสดงถึง ความสำคัญนะครับ ซึ่งเป็นโบราณสถานอันล้ำค่าของประเทศไทยอยู่ในพระราชอาณาจักรไทยของเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมด้านในก่อนนะครับนี่เป็นด้านนอกนะครับ ด้านนอกเป็นลักษณะของปราสาทสี่เหลี่ยมย่อมุมนะครับ แล้วก็มีองค์ประกอบหลายส่วน ทั้งในเรื่องของตัวปราสาทแล้วก็สระนะครับ ที่ เอฟ ซี เห็นทางด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปชมด้านในนะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านนะครับ คงจะเดินทางมาชมที่นี่แล้วก็มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้แล้วนะครับ ถือว่าวันพรุ่งนี้ผมจะได้ทำการมงคลที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นการสำคัญเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่งของผมนะครับ ซึ่งเป็นการมาปฏิบัติราชการที่จังหวัดศรีสะเกษ ดังนั้นขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะครับ ผมจึงใช้โอกาสนี้นะครับในการมาเตรียมความพร้อมนี้เพื่อที่จะเผยแพร่นะครับ ศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษและเป็นการขยายคุณค่าทางประวัติศาสตร์ โดยใช้ช่องเราเป็นสื่อกลางนะครับ อันนี้ เป็น ของสี่เหลี่ยมย่อมุมและมีห้องต่างๆนะครับ อันนี้เป็น เอ่อ เรียกว่าเป็นเทวสถานนะครับ เพื่อสร้างขึ้นบูชาเทพเจ้าในศาสนาฮินดู ในครั้งที่แล้วนะครับ ผมให้ เอฟ ซี ชมเรื่องของปราสาทสระกำแพงใหญ่นะครับ ในครั้งนี้เป็นปราสาทสระกำแพงน้อยที่นี่เงียบสงบมากนะครับ ที่นี่เงียบสงบมากและขอบคุณ เอฟ ซี ชาวจังหวัดศรีสะเกษทุกท่านนะครับ ในการเข้ามารับชมและก็ฝากช่วยแชร์ต่อนะด้านนี้ก็เป็น ห้องนะครับ ห้องเล็กๆอยู่นะครับ ซึ่ง ด้านในนี้เย็นมากนะครับ มีความเย็นมากพอสมควรนะครับ แล้วก็หินแต่ละชิ้นนะครับเป็นศิลาแลงนะที่ได้นำมานะครับ นี่เป็นมรดกอันล้ำค่ามากๆนะครับ มรดกอันล้ำค่ามาก เราอยู่ใกล้กับ นครวัดนครธมนะครับ ซึ่งเป็นเมืองหลวงในศิลปะ ขอมแบบบายนในสมัยพราหมณ์ฮินดูในสมัยขอมนะครับ ในสมัยขอมดั้งเดิม เราอยู่ใกล้เมืองหลวงมากนะครับ อุทุมอุทุมพรพิสัยนั้นห่างจากเมืองหลวงในสมัยอดีตคือนครวัดนครธมไม่ไกล ดังนั้น ในจังหวัดศรีสะเกษนี้จะมี ได้รับขนานนามว่าเป็นเมือง แห่งปราสาทเลยนะครับ นี้ด้านในจะเป็นเหมือนพระปรางนะครับ คล้ายๆพระปรางของไทยนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ เป็นศิลปะแบบขอมนะครับ ศิลปะแบบขอมเพื่อบูชา นะครับเทพในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพา เอฟ ซี เดินไปชมนะครับว่าด้านในนั้นประดิษฐานอะไรอยู่นะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้จงได้คุ้มครอง เอฟ ซี ผมทุกท่านนะครับ ให้มีความสุขสำเร็จและสมหวังนะครับ ด้านใน นั้นนะครับจะเป็นองค์ฤาษีที่ เอามาประทับไว้ใหม่นะครับ ซึ่ง ทางวัด นำมาประดิษฐานไว้นะครับ แต่ว่าผมให้ เอฟ ซี ดูตัวปราสาทด้านนอกนะครับ ด้านนอกจะเห็นว่ามีลักษณะของศิลาแลงเรียงเป็นชั้นๆเลยนะครับ สวยชัดแล้วก็ ล้ำค่ามากๆนะครับ เดี๋ยวดูด้านนอก ลักษณะการก่อสร้างปราสาทของ ศิลปะขอมแบบบายนนี้นะครับ หรือศิลปะขอมนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้หมดเลยนะครับ คล้ายแบบนี้หมดเลย ตัว ปราสาทตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะมียอดสูงพอสมควร ด้านบนเป็นต้นไม้ซึ่งเก่าแก่นะที่นี่นะครับ นี่คือความล้ำค่าและความยิ่งใหญ่ของศิลปะขอมหรือศิลปะเขมรนะครับ อ่า นี่รอบๆ แล้วก็นี่เป็นกำแพงรอบๆนะครับ น่าจะ เป็นที่มาของคำว่าสระกำแพง เพราะจะมีสระอยู่ด้านนู้นนะครับเนี่ยที่ เอฟ ซี เห็นป้ายตรงนั้นที่ทางวัดติดไว้นะครับ ว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ พิธีตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมนะครับ เดี๋ยวเดินชม รอบๆ แล้วก็ก่อนที่ผมจะปิด stream live นี้นะครับ ใช้เวลาในไลฟ์นี้ไม่นานนะครับ เพื่อจะให้ อ่า เอฟ ซี ชมเป็นเบื้องต้นก่อน เดี๋ยว ในเวลาสำคัญที่นะครับ ผมได้เดินทางมาที่ศรีสะเกษอีกครั้งก็จะได้มารีวิวเรื่อยๆ เฮ้ยดูด้านบนนะครับมีลักษณะเป็นเหมือนทับหลังครับที่สวยชัดมากๆนะครับ เก่าแก่และก็ค่อนข้างล้ำค่ามากๆนะครับ ที่ด้านบนนะครับ นะครับ อันนี้เป็นการสืบทอดนะครับ สืบทอด ประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นนะครับ รวมถึงเป็นการเชื่อมโยงพุทธศาสนา เพราะว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ย ก็เป็นช่วงรอยต่อของศาสนาพุทธด้วยนะครับ นี่ก็คือด้านนอกนะครับ ด้านนอกจะเห็นว่า แล้วก็ มีศิลาแลงนะครับ ก่อขึ้นกันเป็นชั้นๆเลยนะครับ เป็นเรื่องที่ ยิ่งใหญ่แล้วก็ ทำได้ยาก แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการบูชานะครับ เทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ เป็นความยิ่งใหญ่ของศรัทธานะครับ คำว่าศรัทธานี้ทำให้ทำอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูกำแพงด้านนู้น แล้วเดินไปจนสุดกำแพงด้านนู้น แล้วเดินกลับมา แล้วผมจะพาไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นะครับ แล้วก็เดินลอดซุ้มประตู ออกไปนะครับ ก่อนที่จะปิด stream live นี้ขอบคุณมากๆนะครับ เข้ามาแล้วฝากช่วยแชร์ต่อ หลายท่านเดินทางมาที่นี่แล้ว หลายท่านเป็นคนพื้นที่นี้นะครับ ฝากช่วย ส่งต่อ ฝากช่วยประชาสัมพันธ์เพื่อให้จังหวัดศรีสะเกษของเรานั้น มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ เราอยู่เป็นเมืองชายแดนด้านนั้นเป็น ศาลาการเรียนของวัดนะครับ วัดสักกำแพงน้อยนะครับ อันนี้เป็นโบราณสถานเก่าแก่นะครับ ซึ่งกรมศิลปากรได้ดูแลอยู่นะครับ ตรงนี้ฝนตกเมื่อคืนนี้มีน้ำขังนิดเล็กน้อยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดู ด้านนอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ พาเดินดูข้างนอกอีกครั้ง พาเดิน นะครับ แล้วเรามาดูตรง เขาเรียกว่าเป็นทับหลังตรงนี้นะครับ เอฟ ซี เห็นทับหลังตรงนี้ไหมครับ อันนี้คือเก่าดั้งเดิมนะครับ เก่าแก่มากๆ เป็นส่วนของภาพแกะสลักบนหินนะครับ ที่สวยชัดมากๆนะครับ ที่สวยชัดมากๆศิลปะขอมนี่น่าอัศจรรย์ใจมากว่าเขาก่อสร้างได้ ขนาดนี้นะครับ ตามประวัติคร่าวๆในการจัดสร้างบอกว่า ใช้ช้างลากผ่านน้ำเข้ามานะครับ เอาศิลาแลงต่างๆดึงขึ้นมาแล้วก่อขึ้นมา ผมก็ยัง อัศจรรย์อยู่ ด้านนี้ก็มีห้องเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าในสมัยอดีตห้องนี้ใช้ทำอะไรบ้างนะครับ ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ อ่านี่นะครับ ตรงนี้ซุ้มประตูก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ แบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปดู บ่อน้ำที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านนี้ครับ ตรงนี้ป้ายวัดจะเขียนว่างานศิวะสงกรานต์นะครับ งานศิวะสงกรานต์พิธีตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ประจำปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ วันที่ เก้าถึงสิบ เมษายน หกเจ็ด นะครับ วัดเทพปราสาทสระกำแพงน้อย ตำบลขยุง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ครับ องค์การบริหารส่วนตำบลขยุงนะครับ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นี่คือคำว่าที่มาของปราสาทสระกำแพงน้อยนะครับ น่าจะขนาดเล็ก กว่าปราสาทสระกำแพงใหญ่ค่อนข้างมากพอสมควรนะครับ อันนี้ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเรียกว่าบารายนะครับ บารายแปลว่าสระนะครับ สระอ่าซึ่งอาจจะมีส่วนในการที่จะลาก หินศิลาแลงขึ้นเพื่อที่ก่อเป็นปราสาทด้านนี้นะครับ ก็มีส่วนเหมือนกันก็จะทำให้แรงเสียดทานนั้นน้อยลงลากง่ายขึ้น สมัยก่อนใช้ช้างลากมาแล้วก็รูที่เห็นเนี่ยเป็นรูที่นะครับเอาไว้ร้อยเชือกหรือร้อยโซ่สำหรับให้ช้างลากมานะครับ นี่เป็นภูมิปัญญาแต่ว่าผมอัศจรรย์ตรงที่ว่าเขานำขึ้นมาแล้วก็ไม่ไม่หล่นเลยนะครับ ดูตรงนี้เป็นซุ้มนะครับเป็นทับหลังนะครับ สวยมากๆรูปแกะนะครับส่วนเสาสีชมพูนี้น่าจะเป็นการขุดแต่งหรือการซ่อมบำรุงจากกรมศิลปากรนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นตัวดั้งเดิมนะ ตรงตรงนี้เป็นเหมือนเหมือนเหมือนหน้าต่างนะครับ น่าจะดั้งเดิม สวยมากๆนะครับ ครับเดี๋ยวเอาไว้โอกาสดีๆเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ